ดูหลามาเห่าเด้
เออมาเด้อกัดเจ้าเด้อเฮ้ย เตะบอลบ่มีไผปุ๊บมันบอลนี่บอกก็จะมั่งถิ่มเฮ้ย
<laughs> อืม
ย่านบอลนี่นี่แหละ
เบิ่ง เรือนหลังนี้เนาะ
เออเฮือน แต่พันก็ร้อยหกสิบห้าพุ่นแล้ว
หนึ่งเก้าหกห้า ตอนนี้สองพันสิบสามสวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ
ด้านไม่เฮือนเก่าไปนั่นด้าน
พาอ้าย
ก็ก็ได้มากสุด
แต่งมาเบิ่งหม่องเรือนเก่าเพิ่นอยู่ครับ
ย่าน
อยู่อยู่ซอยวัดกิมเซินนั่นเนาะครับ
เออแม่นอยู่หลังเนี่ย
นี่ครับ วัดวัดเวียดอยู่นี่ วัดกิมเซิน
เอาลงแล้ว เขาตามนั่นเลยว่า ใช่มันเข้าไปแล้ววะน่ะ เรื่องหลังหนึ่งเลยเขาปุ๊บก็พูดใหม่เหรอ เมื่อแต่เก่ามา แต่เก่าจักปีแหละพูดว่า บ่ฮู้ เพราะว่า ข่อย ถามพ่อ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 ถามหน่อยหนึ่ง ถามพ่อหน่อยหนึ่ง อยากถามหน่อยหนึ่งลูกอยากถามหน่อยหนึ่ง ลูกมายามบ้าน เกิดอยู่นี่แล้วก็เกิดอยู่นี่หั่นนะเกิดอยู่นี่แล้วก็บ่อยู่แต่มาเลยว่าเรื่องที่อยู่แต่เก่า
ขออนุญาตเด้อครับ
แต่มาถามเบิ่งซื่อๆว่า ว่ามันแม่นหลังใดก็แต่ที่ว่าเขาเคยอยู่เคยเกิด หลังนี้เขาปลูกมาเรามาแตะบนบ่ จักปี โอ้ว่าห้าสิบปีนะ สามสิบปี ก็พวกอายุนี้ก็ว่าเจ็ดสิบเยอะกว่า
อืม เพิ่นไปตั้งแต่เพิ่นอายุสิบสามปีครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเรือนหลังนี้ เพิ่นยังเห็นอยู่ครับ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็ยังยังอยู่นะครับ เรือนเก่าหลังนี้ น่าจะหกสิบปีแล้วครับเรือนหลังนี้ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดคานใหม่เฮ็ดขื่อใหม่แล้ว นี่เป็นซอยถนนเข้าปากเซทางพู้นนะ เป็นไปบ้านบ่าวดอนถนนเส้นหลักนะครับ ไปสวรรค์ ขี้เหงื่อเขาเจ้าคือหลายแท้
ไหวสบายดี
<laughs> สบายดี
เอาใจจอ
พาอ้ายไปกินข้าวมา
ที่แตงมาถามว่า
ครับ เพิ่นถามอยู่
สิจื้อบ่เออ
แต่ว่าเรือนหลังนี้เพิ่นบอกว่าแค่สามสิบปี
แต่ว่า โอ้เฮือนหลังนี่แค่สามสิบปีเอง
แม่นครับ ครับ
โอ
ประตูเลาก็ยังงงงงอยู่
้ สิแม่นหลังนี้ที่สัน
เพิ่นว่ามีหยัง
ผมว่า ผมว่ามันต้องเป็นบอนนี่ก็จ้า
ขึ้นมานี่
แต่หลังนั่นก็ห่างที่กันนะ
เขา เขาน่าสิตัดถนนใหม่อะครับ
แม่น
อืม จัดให้มันดีขึ้นนะ
ไปไหนจือบ่
เป็นไดจื่อบ่
เราว่าเราง่ายเข้ามาแต่พันร้อยเก้าสิบจังซี่นะมาเฮาบ่ฮู้
โอ้พันเก้าร้อยเก้าสิบ
แต่เรามาเนี่ยเรามาอยู่ในสามสิบปีแต่พันร้อยเก้าสิบแต่ว่าครับ
อยู่บ้านนี่คอยมา อยู่บ้านนี่สามสามปี
สามสิบสามปี
อืม
โอ้ยเข้าไปแต่
เจ็ดสิบ
ห้าสิบปี
เออฮะ
Thế thì du lịch là đi đinh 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 lăng may này.
หลังใหม่คือจะเป็นตัว
Ô thì
นี้เนี่ยเขา
mi mạnh này, mi mạnh này.
เขา มั่งถิ่นเนี่ยนะเบิ่งช่วงนะ
มันคือมันเลื่อนใหม่ก็มางออก
พอยากที่มันตัวนี้นี่ล่ะ
ทุบใหม่ โอ้
เพราะว่าเขามามาสร้างใช่ไหมนะ
อืม
หลังนี่นะ บ้านเนี่ยคือจะมันดินเก่าไปนะ
เออปี
อ่า เพราะว่าเขามามั่งใช่ไหมมันปล่อยตัว
นี่ là ของเราของเราเนี่ยตำรวจเก่า
เออ ตำรวจเก่า
เออ เออเรียนอยากไปอยู่คนไทย
คนที่ใกล้เราไปย้ายไปอยู่คนที่ใกล้เออ
บ่มีไผอยู่
เมื่อก่อนถ่ายรูป ก่อนถ่ายรูปเลย
เรื่องนี้ก็มีอยู่
มีคนอยู่
อยู่ของไม่
เจ้าของใหม่โอ
อื้ม
ตัวของไม่ของเวียด
โอ้เจ้าของใหม่เป็นคนเวียดเลย
ของเวียดเอ่อ một với tháng ba.
มีแต่คนเวียดอะครับอยู่ซอยเนี่ย เพราะว่า นี่ก็วัดเวียดครับเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง วัดกิมเซิน เป็นวัดเวียดครับ วัดเวียดเก่าแก่เลยครับวัดเนี่ย อืมครับ พาอ้ายเลามาเบิ่งหม้องเกิดเลาครับ อ้ายแตงเลาเกิดอยู่นี่นะครับ เลาเป็นคนปากเซ นี่ครับ วัดเวียดมันก็สิบ่อันนี้ส่ำคือวัดไทย สถูปคล้ายคล้ายวัดไทยครับ อืมสถูปเพิ่น เป็นแบบนั้นพี่น้อง อืม คือจั่งบ่มีคนมา อยู่มาเซานี่ล่ะครับบ่มาเฮ็ดบ่ ความสะอาดสะอง อ๋อ ส่วนมากสิ เจ้าของใหม่สิมีแต่เวียดเพิ่นว่า อืม โอเคโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้ลงไปเมืองโขงแล้วครับ พามากินข้าวพาอ้ายมากินข้าวครับ มาฮอดเรือนอ้ายเพิ่นแล้ว ไอ้หมู่เพิ่นครับ
สบายดี
พ้อหมู่
อ่ะ
พ้อหมู่แล้วครับ
จื้อจื้อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วเออ
จื่อแล้วบ่
เขาจะว่าจะมาเขาต้องลงมาหาเขา
จื่อหมู่เพิ่น
จ่อแล้วจื้อแล้ว
เขาที่ว่ามา
เอื้อยลงมาแหม
พวกเขาจะไปอยู่หลังนั่นน่ะเลื่อนเลื่อน
ลงมาก่อน
ขออนุญาตด้วยครับ
หลังเนี่ย
หลังสูงๆใหญ่ๆเลย
เจ้าเก่า
เพื่อนว่าผมครับครับครับ
โอ้ยได้เลยบ่ต้องบ่บ่ยังดอกได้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 แล้วได้แล้วได้แล้วขอบใจเอามา
ได้สบายดี
มาได้มือหนึ่งสองสองเมตร
อันลูกมันมีบ่
แน่นอน ส่วนหน่อยส่วนใหญ่นั่ง
อ่าจือแล้วจือแล้วจือแล้ว
คนมาคนมาเท่านึงนี่
อันนั้นพวกอายอันนั้นอันนั้นส่วนใหญ่ส่วนน้อยส่วนน้อยอันนั้นคอยแต่งคอยคอยซ้ำกับเพิ่น
แม่
บ่เบิ่งหน้า
โอ้ยแม่
ชื่อใด
นั่งนอก
เอ้ยนั่งนั่ง
แม่แม่จ้ะแม่สบายบ่ลูกสาวอ่ะใช่แม่จะมาเด้อพ่อใหญ่พร้อมกันมาอยู่นำกันมาแต่คนมาแต่เกิดมาลินมาลินอะไรเลื่อนหน่อยยังนำกัน มาแต่อเมริกา
เธอใหญ่มาจะกินมาหาเองเลย
ปี
มันบ่ได้หาได้มาได้มาเองย่าง
อยู่
คือบอกคนวิดีโอ
อิตาซุกี้ก็ไปอยู่
มือนากันมือนากันว่าท่านได้อาบน้ำมานี่
วิดีโอวิคอร์ดเอาไปให้แม่เบิ่ง
เออ
หมู่กัน
อยู่ เออมาน้ำกันอยู่น้ำกันอยู่บ้านใกล้กันแล้วก็เลยมาหลินน้ำกันแล้วก็เลยมาเมืองลาวน้ำกัน
อยู่อเมริกา
อยู่อเมริกาพุ่นอืม
ใหญ่ไปจะได้คือเห็นมาเหิงล่ะ
โอ้ยเก่าก่อนนั้นก็ดำหน้าน้ำกันคือเก่า
เป็นยังบ่มาเหิงเลยดิเจ้าอ่อนยังบ่มา
ก่อนบ่ได้มาบ่มีโอกาสอยู่บนดำหน้าได้อยู่บนน่ะ ดำหน้า
โอ้ยไม่ได้ก็ได้นะมาแต่
เขาต้องมาแล้วว่าเราขายอยู่ตรงหอ
เออ
เออ
ขายทั่วงอก
เออ
เราเฮ็ดถั่วงอกได้อยู่
เออจะบอกขาย
เฮ็ดถั่วงอก
สามารถไปซุ้งเหรอวะ
อ่า
อืม
จังหวัดปานนั้นกลับมาถึงมาสิมาแวะ
มายามเด้อมายามเด้อ
สิมายามดอกบัดกลับไปมาแต่
ไปนอนคนบ่
อ่า
ไปนอนคนบ่
เจ้ามีบ่แบบเออ
ขอมู
เรามาเยี่ยมประเทศเรามาเป็นหมออยู่ประเทศ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปน้ำกันไหม
มาหนามือหนานี่สิบ้า
บ่ใช่บ่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใครไม่ได้อาบน้ำนะมาแต่งต้นแต่งโตเด้อเด้อเด้อไอ้กระแตมันได้ได้เจ้าได้ได้เจ้า
หมูหมูไอแต่งครับ
โอ้ยดีใจแฮะ
ป้าเพิ่นมาหาสี่สิบกว่าปี
ได้แล้วขอบใจเขาไปนั่ง
สี่สิบห้าปี เพิ่นจากไปตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วครับเพิ่นอายุได้สิบกว่าปีเพิ่นก็ พูดแล้วเพิ่นก็ได้ไปค่ายอยู่ไทยแล้วก็ได้ไปประเทศที่สามนะครับ
เออฟังได้บ่ได้
ไปอยู่อเมริกาเลย
เออ
จือ จือเขามองมากเนาะ
เก่งเว้ย บ่ได้ถามกับเจ้าบ่ได้จื้อแล้วบ่ได้จื้อได้ถามกับเจ้าแล้วก็จะบอกมา
ออมกบมัน
โอ้ยอ่ะ เออกินมันเขาแต่ว่า
มาพี่
มันชุกแล้ว
เอียง
เขากินเขา
มันบอกอยากกินเอาไว้ มันว่าไอ้เซ่ๆเลย ว่าดิมันหัก มันบอกกิน
กินดิบบ่ได้ บ่กินดิบ
เอ้าว่าจังสิขนาดตำบักหุ่งมันยังหมกเอา
เฮ็ดชุกว่ะโอ้ยมันจะเฮ็ดเหรอมันจะเฮ็ดอะไร
เขาได้กินแล้วกินแล้วกินยาโรคอะไร
เออ
ว่าเขาแล้วอยากเขาไปซื้อเองแล้วว่าเราก็เฮ็ดเองแล้ว
โอ้ยมันเปลี่ยนลายลายมันจือจักอย่างอย่างนี้อ้าวมันมีโดนลายลายเลย
โอ้ยเขาก็บ้าดู
แต่กี้มันเฮือนสามหลัง
ไปครับผมว่า
สามหลัง
เจอสนิทแล้วเนาะ
เจอทะเบียนมาตามมา
แม่น
เอาได้โอกาส
มาบ่ได้เห็นเรื่องเก่า
มาที่มาอยู่แล้วบ่ได้โอกาส
มาเด้อบอกคนนั้นมาเด้อ มาแน่บัดนี้คือคากับบัดนี้
เออ
ชื่อได้แล้ว
พูดแล้วว่าเรื่องนี้ละ แต่เก่าซอยออกไป
ลักษณะเปลี่ยนแปลงใหม่อีก ลักษณะเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ดีอีก
โอ้ยเบิดเท่านี้เลย
อืม
ยึดไว้
คอยแต่งเป็น
ไปหาอีแบงค์มาได้
เป็นเวียดแม่เพิ่นเป็นจีนนะครับ แต่ว่าไอ้แต่งว่าจีนบ่ได้นะครับ
เขาว่าเห็นเรียกอีแบงค์
ก็ลาวใต้คักคัก
สิไปหาอย่างนี้สิไปหาเบิ่งอีแบงค์ไม่เหรอ
ไปถามเองว่าจักเลย
เขาให้พักเลย
แล้วเขาให้ฝากการ
เดี๋ยวสิได้เตรียมตัวไปล่องไปเมืองโขงนะครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป
เขามาเขาไปเจอคนเขาอยู่
ที่กาไปบ่ต้องถามก็ได้บ้านตัวเองเกิดอยู่ก็มี
เฮือนเพิ่นสะอาดสะอ้านเด้อครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านอีหลี ได้ไม้ตกลงมาหันบ่ทันได้กวาดมั้งครับ แต่ว่าโดยรวมสะอาดอีหลีสะอาดแห้งครับ สัดเป็นส่วน ครัวเพิ่น มักครัวแนวนี้ล่ะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไป เตรียมตัวไปเมืองโขงกันครับ สวัสดีพี่น้องเทื่อนึงนะครับ หลังจากพาไอ้แตงไป หาพี่น้องมาแล้ว หา หมูฝูงหมูพวกสักหน่อยๆนะครับ สีมาหับบ้าวดีมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาหับบ้าวลีม อ๋อ
สิบสองพันเดือนสิบสาม
นี่ครับ
สามพันห้าร้อย สิบสามพันห้าร้อย สิบสามพันห้าร้อยตกเป็นอะไร ตกเป็นเงินบาทเงิน
จักล้านครับ เก้าล้านไป เก้าล้าน
ตัวของอ่าอ่าลาวเขา เก้าล้านตัวเขาจะสี่ร้อยกว่าดอลลาร์ สี่ร้อย
ลีมขึ้นทางคน
สี่แสนแปด
ทางคน ฟังฟังฟังทาง เออ เอาเครื่องไว้ข้างในก็ได้ เออเอามาทางเพียงเออ บอกพ่อแล้วบ่
บอกแล้ว สวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> พาดีมไปเลาะเมืองโขง
เขานั่งรถไปสักคนเลย
สอสาม
สามคนเหรอ
เออ บ่เอเอบ้าเล่าว่ามีรถมา
ส่วนคำซีกับมันเมื่อยเห็นปะ
เมียนอยู่เขาไป มาไกลละ อาก่อยว่าเต้นเต้น
ก้อยกับที่ไปส่งอาดิตา
อ๋อโอ้
อาดิตาซื้อมาบาน
ซ่ามากหรอ
มาแล้ว
บอกบอกอาก่อยเอาไว้เด้อจัก จัก
บอกบอกเพื่อนแล้ว
สี่ถุง เออเอื้อยเพิ่นสิเอา
โดย
โอเคเดี๋ยวเราสิได้เดินทางไปแหละพี่น้อง ลงเมืองโขงจักโล
อันนั้น ลอยกับ ลอยขี่รถประมาณสองชั่วโมงเนี่ยร้อยแปดสิบประมาณ
โอเค ร้อยแปดสิบสองชั่วโมงกว่า
มันโหผมก็บ่แน่ใจ
สามชั่วโมง
ผมเที่ยวตลอดอยู่ให้ผมบ่ได้เขาลืม
บ่ เดี๋ยว นี่ก็ สิบโมงนะกับพอดีไปหอดผลบ่าย พาเราไปหาพี่น้องมาเหมือนกัน
อือฮึ
แบบว่าเออหมองวัดวัดไอ้วัดไอ้เวียดนะ
แล้วมีพี่น้องอยู่หั่นบ่
บ่เป็นพี่น้องหรอกหมู่เราใหญ่ตั้งแต่กกแต่เข่าแล้วนะ
อ๋อ
เออ ไปกินมิ
ร้อยปลายกิโลประมาณร้อยสี่สิบห้ากิโล
อ๋อสองชั่วโมงกว่า
แม่น
นิดๆบ่ายโมงฮอด
ร้อยสี่สิบห้ากิโล
แล้วแล้วย่างจากโรงแรมมาซื้ออเมซอนอยู่ไสอเมซอนอยู่โซนน่ะ
โอ้อยู่ในเมืองมีอเมซอนอยู่ในเมือง
บ่
แม่นใกล้กันอยู่
อ้ายคือบ่เห็นว่ะ
ย่างออกมาเนาะผมเห็นเนาะสิเลี้ยวขวาแล้วไปสิไปตามซอยเลยซื้อไปเลยซื้อไปเลยจะมีเห็นอเมซอนอยู่เนี่ย
เออ บ่
แม่นมีอเมซอนอยู่ในเมือง
อ๋อแล้วย่างไปแต่ดึกๆพุ่นแล้วมันแล้วนอนบ่หลับตีสามสามโมงแล้วว่ะ
เราบ่ทันปรับตัวทันทันเนาะ
เออแล้วปรับตัวทันได้ไรไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาบ่าวดีมไปเลยเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง
ขอกันอยู่เมืองโค้งทีมหน้าพี่น้อง
พ้อกันอยู่เมืองโขงครับเดี๋ยว ไปเบิ่งคลิปบ่าวดีมนำครับพี่น้อง
พี่ต่อไปครั้งแรกวะ
ถึงครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยวะ
เนี่ยบ่เคยไป
อ๋อพอดีไปเที่ยวเลยพี่ต่อ
เออโอเคโอเคไป
เดี๋ยวโอกาส
ไอ้ไอ้เพิ่นชวนเพิ่นอยากให้ไปนำนะตอนแรกก็ไปดีว่าว่าคือขี้คร้านแต่ว่า เออไปก็ไปวะ ไปพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง